ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจรรยาเวชศาสตร์นะคะ ก็มีความรู้สึกที่ ก็ดีใจอะค่ะที่ได้มารับตำแหน่งประธานOTOPของจังหวัดพะเยานะคะ ดิฉัน คิดว่าอยากจะ ทำงานเกี่ยวกับงานOTOPของจังหวัดนี้ ให้มีความประสบความสำเร็จให้มากที่สุดค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอความร่วมมือจากกรรมการOTOPของจังหวัดทุกๆท่านนะคะ และกรรมการOTOPของแต่ละอำเภอด้วยนะคะ คือ ดิฉันคิดว่าอยากจะ พัฒนาสินค้าOTOPของจังหวัดพะเยาเนี่ยให้มีศักยภาพ ให้มีมาตรฐานที่จะสู้กับตลาด ที่จะรับรองกับตลาดอาเซียนปีห้าแปดเนี่ยค่ะ เพื่อให้ รายได้ของOTOPของจังหวัดพะเยาเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จ พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากหน่วยงานทุกท่านนะคะ ที่จะมาสนับสนุนและมาขับเคลื่อนให้OTOPของจังหวัดพะเยา เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะ ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ